แจ้งพี่น้องอสสสมนะครับมีข่าวดีอีกแล้วนะครับจากบุญเติม นะฮะบุญเติมบอกว่าสงกรานต์ปีนี้นะครับสงกรานต์ปีนี้ อยากให้พี่น้องอสสสมนะครับ มีประกันอุบัติเหตุนะโดยลงทะเบียนรับสิทธิ์ฟรีนะครับลงทะเบียนรับสิทธิ์ฟรีนะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์ เขาเรียกว่ากรมธรรม์ประกันภัยสงกรานต์คลายร้อนนะครับคุ้มครองสูงสุด 100,000 บาท นะคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลอีก 5,000 บาทนะครับคุ้มครองอุบัติเหตุสาธารณะ 100,000 บาทนะครับโดยที่ ท่านลงทะเบียนฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับลงทะเบียนรับสิทธิ์ตั้งแต่วันนี้นะฮะถึง 31 พฤษภาคม 67 นี้เท่านั้นนะครับ ระยะเวลาคุ้มครอง 30 วันนะครับ รับประกันภัยสำหรับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีถึง 70 ปีนะครับนับตั้งแต่วันที่ทำประกันภัยนะครับ สำหรับพี่น้องอสสมนะครับที่เดินทางไปไหนใกล้ไกลนะครับ คุ้มครองอุบัติเหตุสาธารณะด้วย 100,000 บาทนะครับ ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับลงทะเบียนได้เลยนะครับ หมอชาติก็มีข่าวดีก็รีบมาแจ้งพี่น้องอสสสมนะครับสำหรับลิงก์ลงทะเบียนอยู่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับพี่น้องครับ กดลงทะเบียนได้เลยครับ